สวัสดีครับ แม่วันนี้ผมก็ <laughs> อยู่ท่ามกลางสวนมังคุดเลยนะเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับพี่น้องมารอบนึงแล้วนะฮะมาเก็บภาพนิ่งแต่วันนี้ก็จะพามาดูในเรื่องของ นะฮะวิดีโอนะครับเป็นสวนมังคุดนะแปลงเล็กๆนะพี่น้องนะสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาเนื้อที่ที่ไม่เยอะนักนะฮะมาปลูกบ้านมาปลูกอะไรพวกนี้ฮะมังคุดที่เห็นเนี่ยรุ่นเนี้ยข้างหลังผมเนี่ยพี่น้องดูเนี่ย15 ปี 20 ปีเนี่ยใจกลางชุมชนนะฮะแบบเนี้ย เดี๋ยวจะไปดูกันนะฮะว่ามังคุดเนี่ยเป็นมังคุดที่นะฮะ สวยสมบูรณ์แบบไหนแล้วก็ ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูกัน มังคุดก็จำนวนนะฮะ เนี่ย30 ต้นนะครับรูปร่างลักษณะที่ดินนะฮะบนพื้นที่นะฮะ200 ตารางวาเนี่ยนะฮะจะเป็นลักษณะ เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องนะเพราะเมื่อกี้ถาม พี่นะครับ ข้างเคียงเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยซึ่งก็เป็นญาติพี่น้องกันนะแต่สมัยก่อนนี้นะฮะ สมัยก่อนนี่คนที่นี่นะฮะจะเป็นครอบครัวใหญ่ เวลาที่นะครับลูกหลานเยอะเนี่ยเวลาที่แบ่งกันเนี่ยนะ หน้ากว้างของที่ดินรูปร่างที่ดินที่ได้กันมาแต่ละแปลงเนี่ยก็จะได้ไม่เยอะหรอกนะฮะอันนี้ก็ถึงแบบว่าเนี่ยหน้ากว้างก็อยู่ประมาณสัก13 ถึง 15 เมตรนะฮะที่เห็นกันเนี่ยนะ แต่โอเคก็นะฮะร่มรื่นดีนะฮะ ใช้สำหรับปลูกบ้านสวนได้อะไรได้เพราะเนี่ยอยู่ใจกลางชุมชนในที่เห็นเนี่ยนะฮะก็เพื่อนบ้านทั้งนั้นเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยจะติดในเรื่องของนะฮะถนนคอนกรีตนะ ระบบในเรื่องของ น้ำประปาหรือว่าไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ยก็เข้าถึงแล้วนะฮะ คือแนวเขตนะฮะที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ พี่น้องเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยเป็นเชือกแนวเชือกที่เขาแบ่ง นะคั่นกันไว้เนี่ยนะฮะเนี่ยของเราเนี่ยอยู่ในแนวเชือกนี้นะครับ ส่วนด้านเนี้ยด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นของเพื่อนบ้านละนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็นู่นแหละฮะไป ถึงต้นมังคุดใหญ่นะครับเนี่ยมาถึงต้นมังคุดใหญ่ ระบบน้ำเวียงสปริงเกอร์วาล์ว น้ำต่างๆนั้นนี่ก็นะฮะ ก็ชาวสวนโบราณก็ต้องมีกันอยู่แล้วนะฮะติดตั้งกันไว้เรียบร้อยนะฮะทั่วสวนนะครับ ทางด้านท้ายสวนนั้นนะครับเห็นนะ ที่พี่เขาบอกไว้ว่า มันจะมีทุเรียนต้นหนึ่งนะฮะเป็นทุเรียนโบราณก็10 กว่าปีนะ20 กว่าปีเนาะ นะรู้สึกจะเป็นสายพันธุ์ อะไรนะ พวงมณีจำได้แล้วฮะพวงมณีเดี๋ยวไปดูกันเพราะมันอยู่ท้ายสวนนะพวงมณีต้นใหญ่ๆอ่ะที่เขาว่างั้น นี่ละมั้งเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ยฮะเนี่ยแนวเขตเข้ามาอยู่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะตรงนี้โอเคนะฮะเนี่ยมาสุดที่เนี่ยฮะ แนวไผ่เขาแบ่งขั้นกั้นไว้เนี่ยเชือกเนี่ยล่างมาเนี่ยนะ เนี่ยพี่น้องเห็นนะฮะพอข้ามแนวรั้ว หลักปูนตรงนี้ไปเนี่ยก็สวนของเพื่อนบ้านเราแล้วนะเนี่ยฮะไกลๆเนี่ยนั่นของเพื่อนบ้านเราของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่มีไม้ไผ่ปักไว้เนี่ยฮะ นะครับ นะฮะมังคุดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก29ต้นนะครับพี่น้องครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยหน้ากว้างของเขาเนี่ยจะติดถนนคอนกรีตนะพี่น้องครับ มังคุดอายุเนี่ยประมาณสัก20 ปีนะที่เห็นนะฮะเนี่ยเพิ่งมาวันนี้ก็ได้เห็นเจ้าของก็กำลังเก็บอยู่นะ แนวเขตเขาจะมาสิ้นสุดที่นะฮะหลักไม้นี่เจ้าของเขาขึงไว้หลักเขตเนี่ย ไม้ไผ่เนี่ย นี่ฮะทุเรียนพวงมณี นะครับต้นใหญ่ๆนะ อายุสัก20กว่าปีกับ30ปีอยู่1ต้นนะฮะท้ายที่เนี่ยมีทุเรียนกินนะครับโอ้นะฮะต้นใหญ่ต้นสูง ความสูงเนี่ยผมว่านะอยู่ประมาณนั่นแหละครับ10 เมตร 10 เมตร10 กว่าเมตรไม่ขาดแน่นอนนะฮะเนี่ย ดูกันเลยๆฮะนะครับนั่นคือยอดของเขานะ นี่นะฮะ ท้ายเนี่ยจะไม่ค่อยกว้างหรอกครับท้ายมันก็อยู่ประมาณสัก 7-8 เมตรแต่ด้านหน้าเนี่ยติดถนนคอนกรีตนะครับมันก็จะอยู่ ประมาณสัก15 เมตรนะพี่น้องนะครับเนี่ย ที่โฉนดนะครับอยู่ใจกลางชุมชนนะ ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ ก็นัดดูที่ดินดูสวนผลไม้จริงกันได้นะครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องที่ดินนะฮะ200 ตารางวาแปลงนี้นะฮะสวนผลไม้ผสม เป็นมังคุดนะครับ29 ต้นแล้วก็มีทุเรียนนะฮะพวงมณี อยู่1ต้นนะฮะ วันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่ 880,000 บาทครับ 880,000 บาทเอกสารเป็นโฉนด แนวเขตก็นะฮะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องต้น มะยมเนี่ยนะเนี่ยต้นมะยมเนี่ยฮะ จนไปถึงท้ายรถเนี่ยนะฮะท้ายรถยนต์เนี่ยนะครับ ความกว้างของเขาก็อยู่ประมาณสัก15 เมตรได้ครับพี่น้องครับประมาณ15 เมตรนะ จากต้นมะยมก็จะมาถึงเนี่ยช่วงไอ้ตอไม้เนี่ยพี่น้องเนี่ยนะ ตอไม้เนี่ยเพราะมันจะมีแนวเขตของต้นมังคุดเพราะว่าถัดไปนี่ก็จะเป็นในเรื่องของชายคาบ้านเขาแล้วนะ ฮะ ตั้งแต่ตอไม้ตรงนี้นะพี่น้องนะครับเนี่ย ชิดไปจนถึงนะฮะทางหน้ารถกระบะนะครับเนี่ย ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะฮะ ชิดแนวเขตของชายคาบ้านนะต้นเสาไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ เนี่ยแต่ต้นมังคุดข้างหน้าเนี่ยของเรานะเนี่ยที่เห็นเนี่ยฮะ ตัวอำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ยหรือว่าห้างสรรพสินค้าโรบินสันเนี่ยพี่น้องครับก็อยู่แค่ประมาณ12 กิโลเมตรนะครับพี่น้อง แค่ประมาณ12 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะห่างถนนญาณวิโรจน์นะฮะเข้ามาเนี่ยนะครับ 800-900 เมตรนะก็เข้ามาถึงแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านแพลตฟอร์ม YouTube Lenthidin Channel เป็นแฟนเพจ Facebook ได้ที่เล่นที่ดินเพจ <laughs> โอเคครับพี่น้องเป็นไงกันบ้างครับ สวนผลไม้นะฮะ ในเรื่องของสวนมังคุดนะฮะเนื้อที่200 ตารางวานะฮะ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็นะมาดูมาชมกันนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะฮะคงต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเทปหน้า แล้วกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ฮ่าฮ่า